การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยความสงบและความสุข มีเด็กหญิงคนหนึ่ง ชื่อว่า จิน จินเป็นเด็กน่ารัก มีผิวขาวอมชมพู ดวงตากลมโตเปล่งประกายสดใส และยิ้มหวานเสมอๆ จินเป็นเด็กที่มีหัวใจดีมาก วันๆ เธอมักจะช่วยพ่อแม่ขายผักที่ตลาดในหมู่บ้าน พ่อแม่ของจินทำสวนผักเล็กๆ อยู่หลังบ้าน และทุกเช้าพวกเขาจะเก็บผักสดใหม่มาขายที่ตลาดเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัว แม้จินจะยังเป็นเด็ก แต่เธอก็ไม่เคยเกี่ยงงาน กลับเต็มใจช่วยพ่อแม่อย่างเต็มที่ ตั้งแต่การจัดเตรียมผัก การจัดเรียงผักให้สวยงาม ไปจนถึงการต้อนรับลูกค้าที่เดินเข้ามาซื้อผัก ในตลาดมีคนมากมายที่รู้จักจิน ทุกคนชื่นชอบเด็กหญิงตัวน้อยที่ใจดีคนนี้ เพราะไม่เพียงแต่จินจะพูดจาดีและยิ้มแย้มแจ่มใสเท่านั้น เธอยังชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วย เวลาที่มีผักเหลือมากเกินไป จินมักจะแบ่งผักให้กับเด็กๆ ที่ไม่มีเงินซื้อ หรือแบ่งให้กับผู้สูงอายุที่มาเดินตลาดคนเดียว โดยไม่ต้องคิดค่าใช้จ่าย เด็กๆ ในหมู่บ้านหลายคนมักจะมารอช่วยจินที่แผงผัก เพื่อเล่น และขอแบ่งผักสดๆ จากเธอ และพ่อแม่ของเด็กๆ เหล่านั้นก็ขอบคุณจินอย่างมาก แม้ว่าเธอจะเป็นเพียงเด็กหญิงตัวเล็กๆ แต่จินมีหัวใจใหญ่ และความเมตตาของเธอทำให้ทุกคนในหมู่บ้านรักและชื่นชมเธอมาก พ่อแม่ของจินเองก็ภูมิใจในตัวลูกสาว เพราะไม่ใช่แค่การช่วยงานบ้าน แต่จินยังมีความซื่อสัตย์และความใจดีที่ทำให้ทุกคนยิ้มได้ แต่ในโลกนี้ไม่ใช่ทุกคนที่จะยินดีเห็นคนอื่นมีความสุขและได้รับความรัก มีเด็กบางคนในตลาดที่ขายผักเหมือนกันกับจิน แต่กลับรู้สึกอิจฉาเธอ เพราะจินดูเหมือนจะได้รับความรักและความสนใจจากคนในหมู่บ้านมากกว่าพวกเขา เด็กๆเหล่านั้นเริ่มพูดกันลับๆ ว่าจินอาจจะโกหกหรือขโมยผักจากคนอื่น ข่าวลือเริ่มแพร่กระจายในตลาดอย่างช้าๆ แม้จะไม่มีหลักฐานอะไรที่ชัดเจน แต่ก็ทำให้หลายคนเริ่มไม่แน่ใจในตัวจิน แม้จินจะรู้สึกเสียใจและเจ็บปวดกับข่าวลือเหล่านั้น แต่เธอก็ไม่เคยโต้ตอบหรือทะเลาะกับใคร เพราะเธอเชื่อว่า ความดีและความจริงจะชนะในที่สุด และจินก็ยังคงยิ้มและช่วยพ่อแม่ขายผักอย่างใจดีเหมือนเดิมทุกวัน
เมื่อข่าวลือเกี่ยวกับจินเริ่มแพร่กระจายไปในตลาด หมู่บ้านที่เคยสงบสุข กลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ เด็กบางคนที่ขายผักเหมือนกันกับจิน เริ่มรู้สึกอิจฉาในความใจดี และความรักที่จินได้รับจากคนในหมู่บ้าน พวกเขาไม่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมเด็กหญิงตัวเล็กๆ อย่างจิน ถึงได้รับความสนใจและความรักมากมาย วันหนึ่ง ขณะที่จินและพ่อแม่กำลังจัดเตรียมผักสดใหม่ เพื่อวางขายที่แผงในตลาด เด็กกลุ่มนั้นก็เดินเข้ามาใกล้ แววตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจและความอิจฉา เด็กหนึ่งในกลุ่มพูดขึ้นเสียงดัง จิน เธอคิดว่าตัวเองดีนักหรือไง คนในตลาดไม่ได้ชอบเธอหรอกนะ เราเห็นแล้วว่าเธอขโมยผักจากแผงของคนอื่น คำกล่าวหานั้นทำให้จินตกใจและหน้าแดงขึ้นทันที แต่จินไม่ได้ตอบโต้หรือโกรธเคือง เธอรู้ดีว่า ความจริงย่อมอยู่กับตัวเอง อย่างไรก็ตาม คำพูดเหล่านั้นเริ่มกระจายไปทั่วตลาด บางคนเริ่มสงสัย และเริ่มมองจินด้วยสายตาไม่มั่นใจ แม้พ่อแม่ของจินจะพยายามชี้แจงและยืนยันว่า ลูกสาวของพวกเขาเป็นเด็กที่ซื่อสัตย์ แต่เสียงของพวกเขากลับดูเหมือนไม่ดังพอที่จะหยุดข่าวลือเหล่านั้นได้ จินรู้สึกเจ็บปวดในใจ แต่เธอก็ยังไม่เคยละทิ้งความใจดีของตัวเอง ทุกวันเธอยังคงยิ้มและพูดจาดีๆกับทุกคน แม้จะมีบางคนที่หลีกเลี่ยงและไม่คุยด้วย บางครั้งในใจของจินก็สงสัยว่า เธอควรจะหยุดช่วยเหลือและดูแลคนอื่นไหม แต่ทุกครั้งที่เธอคิดแบบนั้น เธอก็นึกถึงคำพูดของพ่อแม่ที่สอนว่า ความดีไม่เคยสูญเปล่า และความจริงจะต้องได้รับการพิสูจน์ ดังนั้น จินจึงตัดสินใจที่จะยังคงเป็นเด็กใจดีต่อไป แม้จะต้องเผชิญกับความอิจฉาและคำกล่าวหาที่ไม่จริง เธอหวังว่าสักวันหนึ่ง ทุกคนจะเห็นความจริงใจและความดีของเธอ และวันนั้นจะเป็นวันที่เธอได้ยิ้มอย่างมีความสุขที่สุดในชีวิต
คืนหนึ่ง หลังจากวันที่จินต้องเจอกับคำกล่าวหา และความอิจฉาริษยาจากเพื่อนๆในตลาดอย่างหนักหน่วง จินนอนหลับด้วยหัวใจที่เหนื่อยล้า และรู้สึกเศร้าเสียใจ แต่ทันใดนั้นในความฝันของเธอ ปรากฏภาพของเทวดาผู้ใจดีในชุดขาวบริสุทธิ์ ส่องแสงระยิบระยับล้อมรอบตัว เทวดาผู้นั้นยิ้มอย่างอ่อนโยนและพูดกับจินด้วยเสียงนุ่มนวลที่อบอุ่นใจ จินเด็กน้อย เจ้าจงอย่าท้อใจ แม้ว่าในโลกนี้จะมีคนที่ไม่ดีและพูดร้ายเจ้าก็ตาม แต่จงจำไว้ว่าความดีและความจริงจะเป็นแสงสว่างนำทางให้เจ้าเสมอ ข้าจะมอบพรพิเศษให้เจ้า เพื่อช่วยให้เจ้าผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ จินมองเทวดาด้วยความเคารพ และน้ำตาแห่งความหวังเริ่มไหลออกมา พรนั้นคืออะไรเจ้าคะ จินถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เทวดาตอบว่า พรนี้จะแบ่งออกเป็น3ส่วน เจ้าจะได้รับพรทีละอย่าง และพรแต่ละอย่างจะช่วยเจ้าพิสูจน์ความจริง และรักษาหัวใจของเจ้าให้แข็งแกร่ง เมื่อใดที่เจ้าต้องเผชิญกับอุปสรรค จงใช้พรพิเศษนี้ด้วยความเมตตาและความรัก จากนั้น เทวดายื่นมือออกมา และส่งลูกแก้วใสสะอาดส่องประกายระยิบระยับให้กับจิน เก็บลูกแก้วนี้ไว้ และจงเชื่อในใจตัวเองว่า เจ้าจะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยความดี จินรับลูกแก้วนั้นด้วยความซาบซึ้งในใจ ก่อนที่เทวดาจะค่อยๆหายตัวไปในแสงสว่าง เมื่อตื่นขึ้นมา จินรู้สึกมีกำลังใจและพลังใจที่แข็งแกร่งขึ้นมากกว่าที่เคย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา จินก็พร้อมจะเผชิญกับความยากลำบากด้วยความใจดี และแข็งแกร่งในใจ
เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่จินได้รับพรวิเศษจากเทวดา เธอตื่นขึ้นมาด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังและกำลังใจใหม่ จินยังคงช่วยพ่อแม่จัดเตรียมผักสดใหม่เพื่อนำไปขายที่ตลาดอย่างขยันขันแข็ง ในขณะที่จินกำลังตั้งแผงขายผักอยู่ เด็กกลุ่มที่เคยใส่ร้ายเธอเมื่อวานก็กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับกลุ่มเพื่อนที่มากขึ้น เฮ้ยจิน วันนี้เราได้ยินมาว่า เธอโกหกอีกแล้วนะ เสียงของเด็กกลุ่มนั้นดังก้องไปทั่วตลาด แต่ครั้งนี้จินไม่ได้รู้สึกกลัวหรือหวั่นไหวเหมือนก่อน เธอหยิบลูกแก้วที่ได้รับจากเทวดาในความฝันขึ้นมาถือไว้แน่น แล้วพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงและชัดเจน ทุกสิ่งที่ฉันพูดคือความจริง ฉันไม่เคยขโมยผักใคร และฉันไม่เคยโกหก ถ้าใครสงสัยก็สามารถมาพิสูจน์ความจริงด้วยตัวเองได้เลย ทันใดนั้น ลูกแก้วในมือของจินเปล่งประกายแสงสีฟ้าอ่อนๆ ทุกคนที่ได้ยินคำพูดของจิน รู้สึกได้ถึงความจริงใจที่เปล่งออกมา บางคนในตลาดเริ่มมองหน้ากันและพูดคุยกันเบาๆ ด้วยความสงสัยในคำกล่าวหาที่ผ่านมา เด็กกลุ่มนั้นเริ่มเงียบและไม่กล้ากล่าวหาอีกต่อไป
หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา เวลาที่จินพูดความจริง ความจริงจะปรากฏชัดเจนขึ้นทันที ทำให้ทุกคนที่อยู่รอบข้าง รู้สึกเชื่อมั่นในคำพูดของเธอมากขึ้น จินรู้สึกดีใจมาก เพราะพรแรกนี้ช่วยให้เธอสามารถพิสูจน์ความจริงใจของตัวเองได้อย่างชัดเจน พ่อแม่ของจินก็มีความสุขและภูมิใจในตัวลูกสาวมาก เพื่อนๆบางคนเริ่มเปลี่ยนใจ และมาขอโทษจินที่เคยพูดไม่ดี จินให้อภัยและยังคงยิ้มอย่างใจดีเหมือนเดิม พรแรกนี้เป็นเหมือนแสงสว่างที่นำทางให้จินก้าวผ่านความยากลำบากด้วยความมั่นใจ และความจริงใจ หลังจากที่จินได้รับพรแรก พรที่ช่วยให้พูดความจริงอย่างมั่นใจ ชีวิตของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น แต่ความดีของจินไม่ได้อยู่แค่ที่การพูดความจริงเท่านั้น พรที่สองที่เทวดาประทานให้เป็นพรแห่งหัวใจที่อบอุ่น พรนี้ทำให้จินมีพลังพิเศษในการสัมผัสหัวใจของคนรอบข้าง และส่งต่อความอบอุ่นให้กับพวกเขา เมื่อจินใช้พรนี้ เธอรู้สึกว่าคนรอบตัวเริ่มเปิดใจ และเข้ามาหาเธอมากขึ้น ในตลาดที่เคยมีเสียงกระซิบวิจารณ์ ตอนนี้กลายเป็นเสียงหัวเราะและความสุข วันหนึ่ง ขณะที่จินกำลังช่วยคุณยายคนหนึ่งถือผักหนักๆข้ามถนน คุณยายหยุดยิ้มและกล่าวว่า จิน ลูกนี่มีหัวใจอบอุ่นจริงๆ ทำให้ยายรู้สึกดีทุกครั้งที่เจอลูก คำพูดนั้นทำให้จินยิ่งมีพลังที่จะช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้น เธอเริ่มแบ่งปันผักให้กับเด็กๆที่มาเล่นตลาด แม้ในวันที่ผักไม่มากนัก และยังคอยปลอบใจเพื่อนๆที่กำลังเศร้าหรือมีเรื่องทุกข์ใจ พรนี้ทำให้จินมีความสามารถพิเศษที่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นการสัมผัสใจคนด้วยความรักและเมตตา แม้ว่าเพื่อนบางคนที่เคยอิจฉาและพูดร้ายจิน จะยังคงระแวงอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่เริ่มเห็นว่าจินมีความจริงใจและอยากเป็นเพื่อนกับเธอ พ่อแม่ของจินสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ และยิ้มด้วยความปลื้มใจ พวกเขารู้ว่าลูกสาวของตนไม่ได้รับพรแค่เพื่อพิสูจน์ความจริง แต่ยังเพื่อเชื่อมโยงหัวใจของผู้คนในหมู่บ้านให้รักกันมากขึ้น พรแห่งหัวใจอบอุ่นนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้จินตั้งใจทำความดีต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง และไม่ว่าใครจะพูดหรือทำอย่างไร จินก็ยังคงเป็นเด็กน่ารักใจดีที่ทุกคนรักเสมอ เวลาผ่านไปไม่นาน หลังจากที่จินได้รับพรสองอย่าง คือพูดความจริงชัดเจน และมีหัวใจที่อบอุ่น เธอก็ต้องเผชิญกับบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เด็กกลุ่มที่เคยพูดร้าย ใส่ร้ายจินเมื่อก่อน เริ่มรู้สึกผิด และอยากขอโทษ แต่ก็ยังกลัวว่าจินจะไม่ยอมให้อภัย ในวันหนึ่ง หลังจากที่ตลาดปิดแล้ว เด็กกลุ่มนั้นเดินมาหาจินที่แผงผักอย่างเก้ๆกังๆ จิน เราขอโทษที่เคยพูดไม่ดีใส่เธอ เรารู้แล้วว่าเธอไม่เคยทำอะไรผิด จินมองหน้าเพื่อนๆด้วยสายตาอบอุ่น และยิ้มอย่างใจดี ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจว่าทุกคนอาจมีความรู้สึกและความคิดที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่สำคัญคือ เรายอมรับและให้อภัยกัน พรที่3ซึ่งเป็นพรวิเศษแห่งการให้อภัยและรักกัน ช่วยให้จินมีพลังยิ่งใหญ่กว่าที่เคย เธอรู้สึกว่าหัวใจของตัวเองเบาสบาย และพร้อมที่จะรักและให้อภัยทุกคน เด็กกลุ่มนั้นรู้สึกซาบซึ้งใจมาก พวกเขารู้ว่าการได้รับการให้อภัยนั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามาก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทุกคนในตลาดเริ่มมีความรักและความสามัคคีกันมากขึ้น ไม่มีใครพูดร้ายหรือทำร้ายใจกันอีก แม้แต่คนที่เคยเป็นศัตรูกัน ก็กลับกลายเป็นเพื่อนที่ดี จินและเพื่อนๆ เล่นด้วยกันอย่างสนุกสนานและช่วยเหลือกัน พ่อแม่ของจินที่เห็นบรรยากาศนี้ก็ยิ้มอย่างมีความสุข พวกเขาภูมิใจที่ลูกสาวของตนไม่เพียงแต่ผ่านอุปสรรคด้วยความดี แต่ยังเปลี่ยนแปลงหัวใจของคนอื่นให้ดีขึ้นอีกด้วย พรที่3นี้จึงเป็นพรที่ทรงคุณค่าที่สุด เพราะมันทำให้โลกใบเล็กของจินเต็มไปด้วยความรักและความสุขอย่างแท้จริง
เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว หมู่บ้านเล็กๆ ที่เคยมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับข่าวลือ และความอิจฉา ตอนนี้กลับกลายเป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และความสามัคคีกันอย่างแท้จริง จินยังคงช่วยพ่อแม่ขายผักที่ตลาดอย่างขยันขันแข็งและใจดีเหมือนเคย แต่ตอนนี้ไม่ใช่แค่คนในหมู่บ้านที่รักและเคารพจิน เพื่อนๆที่เคยอิจฉาและกล่าวหาเธอ ก็ได้กลายมาเป็นเพื่อนแท้ที่ช่วยเหลือและสนับสนุนกันและกัน จินรู้สึกภูมิใจในตัวเอง และในหัวใจที่อบอุ่นที่พรจากเทวดาได้มอบให้ พ่อแม่ของจินเห็นลูกสาวเติบโตเป็นเด็กที่มีความดี มีเมตตา และมีความเข้มแข็ง พวกเขายิ้มด้วยความสุขและขอบคุณเทวดาที่มอบพรที่วิเศษนี้ให้กับครอบครัวของพวกเขา วันหนึ่ง ในตลาดมีงานเลี้ยงเล็ก ๆ เพื่อเฉลิมฉลองความสามัคคีของชุมชน ทุกคนในหมู่บ้านมารวมตัวกัน ทานอาหารและพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน จินได้รับรางวัลจากผู้ใหญ่ในหมู่บ้านว่าเป็นเด็กดีที่เป็นแบบอย่างของความเมตตาและความรัก จินกล่าวขอบคุณทุกคนด้วยเสียงที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยความสุข ขอบคุณทุกคนที่เคยสนับสนุนและเชื่อใจในความดีของฉัน ฉันสัญญาว่าจะยังคงช่วยเหลือและรักทุกคนตลอดไป ความสุขและความอบอุ่นในหมู่บ้านนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะพรที่ได้รับ แต่เกิดขึ้นจากหัวใจของคนทุกคนที่เลือกจะรักและให้อภัยกัน และนี่คือเรื่องราวของจิน เด็กน่ารักใจดี ที่ได้รับพรวิเศษจากเทวดา พรที่เปลี่ยนชีวิตของเธอและคนรอบข้างให้ดีขึ้นอย่างแท้จริง